วันนี้พวกเราสามคนนะฮะก็จะมาเดิน hiking กัน
ครับ
อะไรฮะเขาบอก
เบียดให้เดินอ๋อทำมือก็ทำมือแบบตก
อ๋อเบียด เบียด
อ๋อหลุดเฟรมนะฮะ
อะไร
ยังไม่เคยถือเลย
พอเจให้เจไดถือนะพอเจพอเจเจไดยังไม่เคยถือเลย
โอเค
วันนี้คุณผู้ชมมาทำอะไรครับ
คุณผู้ชมทำอะไร คุณผู้ชมเหรอ
นี่ก็จะเป็นบ้านบ้านที่พวกเราเนี่ยมา vacation กัน
ที่นี่ชื่อว่าซันคาซิเดีย
ซันคาซิเดียซึ่งก็เป็นที่ที่เราเนี่ยชอบมา vacation กันที่นี่หลังจากที่เจไดเนี่ยก็เรียนมาเหนื่อยมาก
ใช่
แล้วพี่นัทเนี่ยก็ทำงานมาเหนื่อยเหมือนกัน และเราก็จะมา relax กันที่นี่ใช่ไหม
ใช่
Everybody know me you know that สวัสดีครับเป็นไงอยู่ที่ไทยแลนด์ใช้ชีวิตอยู่ใน ซี เอ เธอจะพากินพาเที่ยวพาคุณไปทุกที่ go together.
ชวบฮะนี่ก็คือบรรยากาศหลังบ้านของเรานะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องเจได
แล้วก็วันนี้ฉันมีรถ
หลังบ้านนี้มีอะไรบ้างเจไดพาพี่นัทไปชมได้ไหมตามพวกเรามาเลยอันนี้อันนี้คือ
วิ่ง
สวิงเหรอ
หนังมาก นี่ร้านสัตว์
ซึ่งหลังบ้านของเรานะฮะก็จะมีอ่างจูซี่ด้วยกัน
บีบิ๊กเจอ แล้วก็วันนี้เราจะไปว่ายน้ำแล้วไปปั่นจักรยานเดี๋ยวต้องรอก่อนนะต้องรอทุกๆคนกินข้าวเสร็จก่อน
ไปดูกันเลยดีกว่า อืมเอาละฮะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะรอทุกๆคนเนี่ยทานข้าวเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูที่บ้านแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะเพราะเราต้องไปกิจกรรม
ได้
outdoor กันก่อนพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปเลยดีกว่า
วันนี้เราไปปั่นจักรยานก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำ
อ๋อเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำโอเคได้เราจะไปไหนอ่ะ
ครับ
ก็
ฮะ
บอกว่าหมู่บ้านนี้มีกวางด้วยไม่เคยเห็นกวางไหมฮะ
อ๋อเคยครับผม
เคยเห็นกวางไหม
เคย Hello Dearie Dearie
ดูกวางดิ น่ารักไหมเจได
ชอบมากอ่ะ
ชอบมาก
หนึ่งเจเห็นตัวเบบีด้วย
โอ้ เอาละฮะ เฮ้ย bro let's go นะฮะหลังจากที่ไม่ได้พาพวกคุณเนี่ยไปเที่ยวไหนกันเลยวันนี้ฮะกิจกรรมมากมายเราก็จะพาเพื่อนๆนี่มาเที่ยวที่ ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรพี่ซันเคเดียฮะ อยู่ที่วอชิงตันนี่เอง ขับรถจากซีแอตเทิลนี่มาน่าจะประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงได้ฮะ เพื่อนๆคนไหนนะฮะที่อยากจะมาพักผ่อน relax ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่ที่เราอยากจะมาแนะนำเลย ก็ราคานี่ค่อนข้างที่จะโหดอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามีลานสเก็ตแล้วก็บ้านเนี่ยก็เดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่า ฝากด้วยนะฮะ HeyBro Music นะฮะก็จะมีเพลงของผมขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ HeyBro เชฟต่างแดนก็จะเป็นชีวิตเชฟต่างแดน เขาทำอะไรกันบ้างทำอาหารอะไรกันบ้าง HeyBro Let's go ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวเมืองที่ผมอยู่เดินเหนื่อยเลย กิจกรรมจะมีอะไรบ้าง ตามไปเลยดีกว่า ก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่รีสอร์ทที่นี่เขามีฮะก็จะเป็นเป็นลานสเก็ต อ๋อต้องบอกว่าอยู่ในรีสอร์ทนะ มีลานสเก็ตแล้วก็ตรงนี้ฮะก็จะเป็นที่เช่าจักรยานให้เด็กๆปั่นกันนะฮะไปเช่าจักรยานให้เด็กๆก่อน ก็จะมีหลายๆกิจกรรมมากมายในรีสอร์ทแห่งนี้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของการเดิน hiking ในหมู่บ้านนะฮะสองข้างทางเนี่ยก็จะเป็นป่าดูรอบๆมันก็จะมีบ้านคนนะฮะ
เจอแล้ว
เฮ้ยเจออะไรอ่ะช่วยอธิบายได้ไหม
มันคือ
มันคืออะไร
หลังที่สี่
มันคือบ้านหลังที่สี่ Hey bro, welcome to my video. Pol Srimala ไม่ได้มากับแก๊งแต่ว่าอยากจะโชว์พวกเราโอ้ย
สวัสดีครับคอยเจ้
น้องพลอยเจ วันนี้พวกเราสามคนนะฮะก็จะมาเดิน hiking กัน
ครับ
อะไรฮะเขาบอก
เบียดให้เดินชิดๆ
อ๋อเขาทำมือ
เบียด
กันนะ
เขาทำมือแบบ
ตกเบียด
อ๋อ
หลุดเฟรมนะฮะ
อะไร
เออคุณไม่ถอย
กี้บอกกี้บอกให้บีบกัน
บีบกันอ๋อ
วันนี้พวกเราสามคนนะฮะก็มาเดิน
ครับ
hiking ที่ไหนฮะ
ชื่อว่าอะไรฮะ
ชื่อ
ชื่ออะไร ซันเคเดีย
ซันเคเดียฮะตรง
รีสอร์ทนะฮะ
ใช่ฮะตรงนี้
ยังไม่เคยถือเลย
พอเจให้เจไดถือนะพอเจพอเจเจไดยังไม่เคยถือเลย
โอเค
วันนี้คุณผู้ชมมาทำอะไรครับ
คุณผู้ชมทำอะไรครับ
คุณผู้ชมเหรอวันนี้เราก็มามีโอกาสมาเที่ยวที่ซันเคเดีย
ครับ
ใช่
ที่นี่กับเมืองไทยต่างกันยังไง
เอง
ที่นี่อะฮะอันดับแรกก็ต้องเป็นเรื่องอากาศก่อนเลยนะฮะอากาศนะฮะแล้วก็ความ
โอ้ใช่เลย โอ้ใช่นะสดชื่นมากๆเลย
ความเป็นธรรมชาตินะครับ
เต็มปอดเต็มปอดเต็มปอด
ความสงบ slow life
อ่า slow life จริง
ใช่ฮะ
เหมาะกับคำว่า relax มาก
ดี
ถ้าไม่จบเดี๋ยวต้องต้องกลับบ้าน ถ้า
เฮ้ย
โอเค
พี่จะได้
เจได this way เจได this way
ขอบคุณครับผม โยเป็นการสัมภาษณ์ที่แบบอยากจะจบเมื่อไหร่ก็จบถามมาอ่ะเออแขกอ้าปากปุ๊บปิดเทปกล้องแพนไปที่อื่นนะฮะ
เดี๋ยวจบเลย
Relax เอาฮะ ตอนนี้เราก็มาสำรวจที่บ้านนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องเลย เราสามารถเล่นปิงปองได้ มีกิจกรรมมากมายฮะ ห้องนี้เป็นห้องกาลาดนะสำหรับรองรับเด็กๆนะฮะที่มาเช่าบ้านที่นี่ พาไปดูอีกห้องหนึ่งเลยดีกว่า นี่ เครื่องซักผ้า โอ้โห มีแบบว่ารองรับให้กับครอบครัวใหญ่ ห้องซาวน่านี่เองนะฮะ ในบ้านมีห้องซาวน่าในตัวนะครับ ห้องซาวน่า โอ้โห ดูดูนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ฮะก็จะเป็นห้องซาวน่าซึ่งเหมือนอยู่ในฟิตเนสเลย น้องมุกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องมุกนี่ก็เป็นเลขาบริษัทนะฮะ วันนี้เป็นวัน relax day ตามสบายครับ อยากดูห้องน้ำไหมนี่พอซาวน่าเสร็จนี่ก็ห้องน้ำนี่ดู ห้องน้ำเฟี้ยวไหม ออกมาทางซ้ายมือ เฮ้ย พอซาวน่าเสร็จปั๊บ มานั่งจิบกาแฟตรงนี้ เปิดประตูออกไป อุ้ย เป็นอ่างสตูชี่ออกมาปั๊บซาวน่าเสร็จปั๊บนั่งจิบกาแฟนิดนึง เปิด นี่มีน้ำนะ นี่มีน้ำจริงนะ โอ้โห เอาฮะ นี่ก็จะเป็นที่เปิดใจ เป็นที่เปิดใจของมันเรามันจะมาจุดไฟมานั่งกินแล้วเราก็จะมานั่งพูดคุยกัน อยู่ตรงหลังบ้านนี่หลังบ้าน ต้องบอกว่าอ่างน้ำเนี่ยไม่ได้มีแค่อันเดียวนะ เพราะมีที่นี่อีกอันหนึ่ง คือเป็นครอบครัวใหญ่จริงๆ เหมือนยังมีคนแบบว่ายน้ำอยู่เลย บาร์บีคิวนะฮะ พอบาร์บีคิวเสร็จปั๊บก็จะเป็นนู่น เยอะอะ อลังการอะ พูดง่ายๆนี่ดู
ใช่แล้วห้องที่แล้วมุมนี้ใช่ป่ะ
นี่โอ้โห สุดยอด ดูอลังการไหม นี่เป็นห้องครัวนะฮะห้องครัวนี่ตู้เย็นอยู่แบบเหมือนอยู่สี่ห้าวันนี่โอ้โหเป็นไงครบหมดเพียงต้องขอบคุณร้าน Baitong กับร้านหน่อย Thai cuisine เนี่ยนะที่สนับสนุนในการ เที่ยวทริปนี้ทำอะไรกันครับเนี่ย
ล้างจานไม่เป็นค่ะ
โอ้ใช้เครื่องล้างจานไม่เป็น นี่ครับต้องพูดอะไรมากฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูข้างบนเลย นี่ฮะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นเกมของเด็กๆซึ่งโอ้โห นี่เป็นห้องอะไรจ้าจ้าเรียกห้องนี้ว่าห้องอะไร Secret Room อ่ะขอเปิดไฟก่อนนะจ้าจ้า เป็นไง ใหญ่ไหม นี่เป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะฮะของพี่ๆห้องค่อนข้างใหญ่เนาะ เจไดพาทัวร์ห้องนี้ได้ไหมมันน่ากลัวเจไดพาทัวร์ได้ไหมเปิดไฟตรงไหนอ๋อหาไฟไม่เจอฮะเจไดหาไฟเจอไหม อ๋อไฟอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับน้องเจได
ครับ
นี่คือห้องนอนของเจไดเหรอ
ใช่
ครับน้องจ้าจ้านี่มีกี่เตียงเนี่ยมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โหมีหกเตียงโอเคฮะนี่ก็จะเป็นบ้านบ้านที่พวกเราเนี่ยมาเวเคชั่นกัน
ที่นี่ชื่อว่าซันคาซิเดีย
ซันคาซิเดียซึ่งก็เป็นที่ที่เราเนี่ยชอบมาเวเคชั่นกันที่นี่หลังจากที่เจไดเนี่ยก็เรียนมาเหนื่อยมากแล้วพี่นัทเนี่ยก็ทำงานมาเหนื่อยเหมือนกันและเราก็จะมา
ใช่
relax กันที่นี่ใช่ไหม
ใช่
ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe ให้กับ HeyBro แล้วก็น้องเจไดด้วยนะครับแล้วก็เราจะมีคลิปอะไรสนุกๆมากมายเลยถูกไหมเจได
ใช่
เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงต้องติดตามกันตอนนี้เจไดกับพี่นัท HeyBro เราต้องลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับวันนี้
วันนี้ทำอะไรอยู่เนี่ยนี่เรา
ไอ้โบ
ดูให้ถ่ายได้ไหมครับ
หน่อยไหมจะได้ตื่นเพื่อจะได้ตื่น เอ้า
ฟังเสียงเลย หวานนำ